ยังอยู่ที่วังพญานาค วัด พระธาตุโปร่งดินสอ
ยืนอยู่นานรถลูกชายใช่ไหมนะ
นครราชสีมาครับ
อ่ะยืนอยู่นี่พอพอ
เอาจะให้ไปถ่ายรูปให้ไปเข้าฉากลานทานตะวันดูทั่ว ก็เลยไม่เสร็จสักทีถ้าอย่างนี้ มายืนทานตะวันเร็ว
ที่ดิน
อย่าไปเคลียร์มันลูกเดี๋ยวส้นสึกเดี๋ยวก็ไปล้าง
มาขายกล้องใครมาฝาก ฟังตามคำสั่งนี่ยืนใกล้ๆเขาเนี่ย
กล้องวิดีโอ
ไม่ต้องมองหน้า มันเข่ากล้อง ภาพนิ่งนะ สวยครับสวยครับวิวสวยมาก ข้างหลังนะไม่ใช่ดงทานตะวันนะครับดงข้าวโพด กำลังเหลืองเลยครับ
ใกล้กว่านั้นสักหน่อย
ใกล้กว่านี้ไรนี่เขาซูมมันชัดแล้ว
อ๋อซูมแล้วเหรอพอแล้วถ้าซูมแล้วก็
อาจอยากจะดูต้องไปดูเปิด เฟซบุ๊ก ดูทีครับ รู้จัก เฟซบุ๊ก นายมงคลประดิษฐ์ค่ายไหมล่ะ ผมก็กลัวจะไม่ได้เข้ากล้องครับ ผมกลัวไม่ได้เข้ากล้องผมก็ฉลาดขึ้นนะครับ อ้าวนุ่นมันเปลี่ยนหน้ากล้องไม่ได้นี่นุ่นคลิปอ่ะ นุ่น มันเปลี่ยนหน้ากล้องไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ถ้ากดถ่ายแล้วแบบไม่ได้ของพ่อ
โอ้มันไม่เหมือนไลฟ์สดเนาะ
ใช่
แล้วทำไมจะเห็นพ่อล่ะตอนนี้ เออมันถ่าย มันถ่ายเซลฟี่ไม่ได้เด็กกัน อ่าโอเคโอเค อ่ายกนิ้วเร็วยก เฮ้ยยายอ่อนตามเขาด้วยดูเขาเนี่ยนะยกมือนี่มือนี่มือนี่ เออมองกล้องมองกล้องมานี่ โอ้ยเหลือไว้แบบไอ้นุ่นเด้ออีกห้าปีมาถ่ายใหม่เด้อไอ้นุ่นบอกห้าปียังรอดมันว่า ฟังมันฟังมันห้าปีรอด